สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับเดือนเมษายนนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นต้นเดือนเลยนะครับ <laughs> วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับบ้านเจรล ตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับ ห้าไร่ หนึ่งงานเก้าตารางวา อยู่ติดกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับเป็นที่ดินแปลงสวยนะครับหน้ากว้างประมาณร้อยกว่าเมตรครับโอ้โห ผมขออนุญาตบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ห้าไร่หนึ่งงานเก้าตารางวาขายไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท สามแสนห้าหมื่น บาทราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อบอกราคาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านตามชมผลงานครับ <laughs> มาดูว่าราคาเนี่ยไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับเนี่ย ผมก็จะให้ดูพื้นที่ก่อนนะครับวันนี้ก็คงจะอยู่ด้วยกันนานๆนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากเป็นพื้นที่ค่อนข้างจะ กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะครับ เนี่ยบ้านนะครับมองไปก็จะเห็นบ้านเรือนอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ที่ดินก็จะสุดนู้นเลยครับไปถึงบ้านหลังนั้นเลยนะครับเนี่ยอยู่ในชุมชนนะครับชัดเจนมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เป็นที่ดินเนื้อที่ นะครับค่อนข้างจะนะครับไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป นะครับแต่สิ่งที่อยากจะ นำเสนอมากๆก็คือหน้ากว้าง <laughs> หน้ากว้างนี่อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าเมตรครับโอ้ นานๆครั้งนะครับจะได้เจอที่ดินที่มีหน้ากว้างประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วนี่ที่ดินเนื้อที่ประมาณห้าไร่กว่าๆนะครับหน้ากว้างก็อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบหรือห้าสิบเมตร นะครับอย่างมากก็หกสิบเมตรแต่แปลงนี้นี่ร้อยกว่าเมตรครับโอ้เนี่ยมองไปไกลๆเลยนะครับยังไม่สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับผมจะพยายามเดินให้ท่านได้ชมพื้นที่นะครับอย่างเต็มพิกัดเลยทีเดียว นะครับเพื่อในการตัดสินใจจะได้ง่ายขึ้นว่าเออเนี่ยคุณณัฐพลเนี่ย ทำงานละเอียดครับ <laughs> นะครับก็ เอาเป็นว่านะครับ เป็นการทำ รีวิวแล้วก็พูดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเนี่ยมองไปก็จะเห็นนู่นเลยครับไกลๆเลยครับ ถ้าท่านมองดูดีๆก็จะเป็นนู่นเลยครับ สีชมพูนู่นแหละ <laughs> นะครับเป็นอาคารสีชมพูนะครับนั่นแหละไปสุดนู้นเลยครับ สุดนู้นเลยครับร้อยกว่าเมตรนี่โอ้โหอลังการงานสร้างแล้วก็เป็น ที่ดินหรือว่านะครับเป็นแปลงเกษตรนะครับเกษตรผสมผสาน นะครับที่ เจ้าของนี่ได้มีการ นะครับมาปลูกนะครับเกี่ยวกับต้นไม้ นะครับหลากหลายชนิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะทานได้นะครับ ก็จะเป็น นะครับต้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเกษตรพอเพียง นะครับ ตามโครงการของพระราชดำรินะครับรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงของเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะขอ นะครับทุกท่านเข้าไปสู่ด้านในเลยนะครับ เนี่ยเป็นประตูทางเข้า นะครับซึ่งก็อยู่ประมาณกึ่งกลางของที่ดินแปลงนี้เนื้อ อ่าซึ่งก็หน้ากว้างประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับแล้วผมก็จะให้ดู นะครับบริบทพื้นที่นะครับอย่างละเอียดละออเลยทีเดียวครับ <laughs> ทุกๆตารางตารางวาก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็เป็น โรงเรือนนะครับที่เจ้าของได้มาสร้างเอาไว้นะครับแล้วก็อยู่ในโรงเรือนนี้ก็จะมีการ นะครับเป็นที่พักของ เกี่ยวกับโคกระบือนะครับเจ้าของนี่ก็ปลูกหรือว่าเลี้ยงนะครับ จำนวนมากนะครับเนี่ยก็เป็นฟาง นะครับนี่คือคือ ท้องถิ่นบ้านเรานะครับแถวชนบทก็จะมีเลยครับนี่การ เกี่ยวกับฟางเอาไว้ให้กับนะครับโคกระบือ นะครับก็นี่ก็นอกจากจะมี คอกของ วัวหรือควายนะครับพูดตามภาษาท้องถิ่นบ้านเรานะครับแล้วก็นี่ครับ จะเป็นเล้าไก่ครับนี่เล้าไก่มีทั้ง เกี่ยวกับ พันเนื้อแล้วก็พันไข่ นะครับจำนวนมากเลยนะครับเนี่ยเจ้าของก็จะมาดูแลทุกวันนะครับแล้วก็นอนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับพักอยู่ที่นี่ วันนี้ก็จะขออนุญาตมารีวิวนะครับเพื่อให้ท่านได้ชม นะครับบรรยากาศและก็พื้นที่นะครับอย่าง เต็มเต็มพื้นที่เลยเพราะว่าจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับในการที่จะจะซื้อหรือไม่ซื้ออย่างไรนะครับนี่ก็จะมีการเลี้ยงเกี่ยวกับ มีการเลี้ยงกบด้วยครับ <laughs> เลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงหมูนะครับหมูหลุมนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็เลี้ยงอะไรก็ไม่ นะครับไม่รบกวนชุมชนนะครับเพราะว่า ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ ชานชานชุมชนแต่ว่าก็อยู่ในชุมชนนะครับแต่ก็อยู่ในชาน อยู่ในชานชานของชุมชน นะครับมีไฟฟ้ามีประปา เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับเจ้าของ นะครับก็เพิ่งเปิดตัวนะครับวันนี้นะเป็นวันแรก <laughs> โดยติดต่อให้ณัฐพลนะพรหมสวัสดิ์นะครับได้มาทำการรีวิวแล้วก็ มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขาย นะครับที่ดินแปลงนี้ต่อไปเนื่องจากนะครับมีความจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยบอกตรงๆว่าไม่อยากขายเพราะว่ามีความผูกพันกับที่ดินแปลงนี้มากๆนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ มีการจุดเริ่มต้นก็คือนะครับมาทำเป็นแปลงเกษตรผสมผสานเกษตร นะครับเกษตรอินทรีย์นะครับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเนี่ยถ้าดูไปก็จะเห็นบ้านเรือนพรึบพรับนะครับที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็มีเพื่อนบ้านอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็มี ต้นไม้นะครับต้นไม้เป็นพืชนะครับส่วนใหญ่ก็จะ เนี่ย เก็บผลผลิตในแต่ละเดือนนี่นะครับขายได้ นะครับเขาบอกว่าได้หลายพันเลยทีเดียวนะครับเฉพาะต้นมะพร้าวเนี่ย นะครับเก็บเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับขายต่อเดือนเนี่ยประมาณ นะครับ สองพัน บาทนะเฉพาะต้นมะพร้าวนะครับเฉพาะ ลูกมะพร้าวที่เก็บมานะครับแล้วก็อย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเกษตรพอเพียง นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังเล็งๆหา นะครับต้องการที่จะได้แปลงเกษตรนะครับที่ครบสมบูรณ์แบบนะครับโดยที่อาจจะมาต่อยอดกันเล็กน้อยหรือจะมาทำเป็นบ้านสวนเนี่ยโอ้โหตรงนี้บรรยากาศเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เนี่ยบรรยากาศตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่อีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็อยู่ในบริเวณนี้แหละนะครับ อยู่ในบริเวณเนื้อที่ห้าไร่กว่าๆนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ นะครับวันนี้อยู่ด้วยกันนานๆนิดนึงนะครับ <laughs> เนี่ยโล่งๆนี่ก็ใช่นะครับ โล่งๆนี่ก็ใช่นะเป็นพื้นที่ที่อยู่ ภายในบริเวณนี้เลยนะครับนู่นมองไปก็จะเห็นบ้านเรือนที่อยู่ใกล้ๆ นะครับเพราะว่า เป็นที่ดินลักษณะนะครับหน้ากว้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะเดินให้ท่านได้ชมพื้นที่นะครับอย่างเต็มพื้นที่เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า สำหรับท่านที่ชื่นชอบเกี่ยวกับการเกษตร นะครับแปลงเกษตรเนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับแล้วก็มีสระ นะครับสระน้ำเนี่ยก็จะเกี่ยวกับการปล่อยพันธุ์ปลา นะครับจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นนี่ถือว่า นะครับเวลาทำกับข้าวกับปลาเนี่ยแทบจะไม่ต้องซื้อเลยนะครับ <laughs> นะครับเก็บผลไม้นะครับผลไม้ผลผลิตทางการเกษตรตรงนี้เนี่ยโอ้โหนะครับ ถือว่านะครับไร้ นะครับ เกี่ยวกับนะครับ สารพิษต่างๆนะครับจะไม่มีเพราะว่าเนี่ยเป็นแปลงเกษตรที่นะครับมีคุณภาพจริงๆและก็เป็นเกษตรที่ เป็นเกษตรผสมผสานนะครับเศรษฐกิจพอเพียง นะครับก็มีความชัดเจนในเรื่องราวของเนี่ยสระน้ำเนี่ยประมาณถ้าดูแล้วประมาณสักสี่ห้าสระนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยปลานะครับปล่อยก็ ปลาเนี่ยนะครับโอ้ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ทั้งปลาดุกปลาช่อนทั้งปลานิลปลาโอ้นะครับปล่อยไว้เพื่อ นะครับเวลาต้องการที่จะนะครับรับประทานก็มานะครับนำไปรับประทานกันนะครับซึ่งก็ มีเนี่ยต้นมะละกอด้วยนะครับ <laughs> ใครที่ชอบส้มตำเนี่ยก็โอ้โหใช่เลยครับสดๆจากไร่เลยครับตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้ นะครับต้นละมุดก็มีนะครับเนี่ยเป็น เป็นสายพันธุ์เยอะมากเลยนะครับ ต้นไม้ไม่สามารถบอกได้ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็พยายามที่จะส่อง นะครับรีวิวให้ท่านดูว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับมีความเหมาะสมมากๆ ในเรื่องราวของนะครับการทำแปลงเกษตรนะครับ แล้วก็ในการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็จับพิกัดทาง จี พี เอส เลยนะครับ จากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาจากร้านดูโฮมหรือไทยวัสดุ นะครับ ระยะทางนะครับประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นครับ แล้วก็มาจากอำเภอลำดวนนะครับ มาที่นี่เนี่ยจับพิกัดทาง จี พี เอส เช่นกันนะครับ ประมาณ สิบห้า กิโลเมตรครับโอ้อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอลำดวนนะครับ แล้วก็ขับรถนะครับเข้ามาเนี่ยจากถนนสายหลักทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์ลำดวนนะครับ เข้ามาที่นี่เนี่ยประมาณ สาม กิโลเมตรครับโอ้ขับรถไม่กี่นาทีก็มาถึงนะเป็นบรรยากาศนะครับ สวนทางการเกษตรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงที่สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วก็มีความครบครันในเรื่องราวของนะครับ เกี่ยวกับการปลูกเกี่ยวกับเนี่ย ต้นไม้นะครับต้นไม้หรือว่าผลผลิตทางการเกษตรเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะพื้นที่ที่จะทำการเกษตร หรือทำเป็นแปลงเกษตรเนี่ยตรงนี้ใช่เลยครับ เราอาจจะมาดูแล้วก็มาพลิกแพลงนะครับ มาต่อยอดว่าเราจะเพิ่มเติมอะไร หรือต้องการที่จะมาบูรณาการมาทำเป็นบ้านสวนเนี่ยโอ้โหตรงนี้บรรยากาศเนี่ยร่มรื่นมากๆนะครับ วันนี้เสียงในการรีวิวอาจจะ มีเสียงรบกวนบ้างเนื่องจากลมแรงนะครับ เมื่อวานนี้พายุเข้า <laughs> ฝนตกทั้งวันนะครับ ก็เลยวันนี้ไม่มีโอกาสก็รีบมารีวิว เพราะว่าเจ้าของที่ดินแล้วก็นะครับทีมงานบอกว่าคุณณัฐพลช่วยดำเนินการให้ด้วยความเร่งด่วนนิดนึง <laughs> เนื่องจากมีความจำเป็นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะสำสำหรับท่านใดที่มีความสนใจนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ ราคาเนี่ยไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาท ราคาเนี่ยผมว่าเหมาะสม นะครับ เพราะว่าเป็นที่ดินที่มีความครบในเรื่องราวของ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางนะไฟฟ้าประปาเอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคาก็สามารถที่จะต่อรองราคาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ ที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ทีมงานที่ไว้วางใจติดต่อให้ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไป ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด และกดให้กำลังใจติดตามกันจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณมากจริง วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ